สวัสดีค่ะ วันนี้แม่จันจะมาขึ้น รัดข้อประดับด้วย ดอกกระเจียวเนาะเราก็ขึ้นกันเลยค่ะเนาะ แล้วก็สลับกับใบตองอ่อนกับใบตองแก่เนาะแล้วก็ ดอกกระเจียวเนาะประดับนี่เราก็ขึ้น อันที่หนึ่งเลยเนาะ เราก็อย่าพึ่งไปเอา ดอกกระเจียว ประดับเนาะขึ้นสักสอง อันก่อนนี่ นะพอขึ้นสองอันปุ๊บเราก็นะดอกกระเจียวประดับเลยนะวาง ให้กึ่งกลางเนาะ เราก็เอาสลับเนาะกับใบตอง ที่เริ่มสีเข้มขึ้นนิดนึงเนาะ แล้วก็สลับกับใบตองอ่อนนะนี่ พอวางรองปุ๊บเนาะเราก็ เอากลีบเนาะ กลีบดอกกระเจียวเนาะพับ เนาะซ้ายพับขวา นี่เนาะ อันนี้เราก็เอาสีเข้มขึ้นนิดนึงเนาะ เอาวางลงเลยแล้วก็ดอกกระเจียว นะพับ ซ้ายลงขวาลงเนาะ เราก็จับให้เขาแบบเรียงกันสวยๆเนาะ แล้วก็สลับไปเรื่อยๆเนาะอันนี้สีอ่อน ดอกกระเจียวเราก็พับเนาะ ซ้ายขวาลง ก็พับเนาะซ้ายพับขวาลง แล้วก็วางแบบให้เข้าได้ระดับเนาะ แล้วเราก็สลับสีไปเรื่อยๆนะเราก็เอาใบตอง อ่อนนะสีอ่อนลงนิดนึงนะ ดอกกระเจียว ก็พับนะ พับซ้ายเข้าพับขวาเข้าเนาะนี่ แล้วก็เอาใบตองวางก่อนเนาะ เราก็นะพับนะ พับปีกนะ ซ้ายขวาลงนะแบบนี้นะ แล้วก็ไล่ระดับลงไปเรื่อยๆ นะไล่ระดับลงไปเรื่อยๆค่ะเนาะนี่ เริ่มสวยงามแล้วเนาะ อ่อนช้อยมากๆเลยเนาะรัดข้อเนาะเราจะทำมาลัยหรือว่า เนาะประดับระบายสีก็ได้เนาะรัดข้อบายสี หรือว่ามาลัยเนาะเป็นมาลัยของรัดข้อเนาะประดับด้วยนะกลีบ ดอกกระเจียวสีชมพูออกม่วงๆเนาะ สวยงามอ่อนช้อยมาก แล้วก็พับกลีบให้ดูก่อนนะเนาะ กลีบเราก็พับเข้าไปเนาะ พับเข้าไปสองข้างนี้ปุ๊บเนาะ เราก็วางให้ได้ระดับ นะเราก็พับเนาะ ซ้ายเข้าเนาะขวาเข้าเนาะ แล้วก็พับกลีบเนาะ ซ้ายขวาเข้าไปแบบนี้เนาะ สวยงามอ่อนช้อยมากๆเลยค่ะนะ นี่ค่ะนี่ สวยงามอ่อนช้อยมาก